ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ วันนี้พามาดูอ่าวิธี มัดปูดำครับนี่นี่ วิธีการมัดครับ อ่ามัดปันเผืออยู่ มัดล็อกครับอายุเลยครับอืม
โอเคมันอยู่
อยู่เลยนะนี่นะ
แน่นอน
ชัดเจนเลย นี่ครับมัดเสร็จแล้ว ล็อก ก้าล็อกตามอย่างนี้เลยครับ ตกมาหมดเลยนะ
เมื่อคืนเมื่อคืน
น้อง
เก็บมาเช้า
ตัวใหญ่นะชุดนี้นะ สีอะไรสีสันสวย
คืนนึงสี่ห้าร้อยอยู่ได้
ครับ ครับนี่เป็นอาชีพเลยนะครับเป็นอาชีพของน้องเขาเลยนะครับห้าปูดำ
ไม่รู้
ครับ
เราเมื่อคืนวันนี้
ห้าปูดำห้าปูดำจับปูดำ นี่ครับ อืมนี่ครับข้างใน
เที่ยง
นี่นี่ นี่เป็นเดือนดูนะครับนี่ นี่น้องเขาไปจับมาเป็นคืน โอ้อยู่นะน้องนะ โอ้โหโอ้โหอยู่เลย
ตอนนี้ไกลเลย
ครับเดี๋ยวนี้เนี่ยโอกาสต่อไปว่างๆเราเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันว่าวิธีที่น้องเขาไปจับเนี่ยเขาไปหาเนี่ยเขาจับมากันมาแบบไหน
จะส่งจะไปดู
เดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวนี้ให้น้องเขาจัดการจะไปดู เดี๋ยวเราตัดคลิปหน้านะครับ นี่คลิปนี้ดูดูที่น้องเขาจับมาแล้วก่อนนี่เขามัดตอนนี้กำลังมัดครับ
มือนึง
ครับ โอเคครับเพื่อนๆครับนี่
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวมือหากิน
ครับนี่ที่มัดเสร็จแล้ว
แป๊บเดียว
เสร็จเรียบร้อยนี่มัดแล้ว ครับ เนี่ยครับนี่อุปกรณ์กับอุปกรณ์ในการฮะ อันนี้อย่ามาน้องนี่อุปกรณ์มั้ยครับอ่าอุปกรณ์ในการนะครับเนี่ย
ไข่เยอะเปรี้ยวแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจังว่า โอกาสดีเนี่ยไม่กี่วันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดู วิธีการจับครับ
ตักโอ้ยนี่มีสีตักแล้ว
ครับครับวิธีปักเมื่อกี้ดูวิธีมัดไปแล้วนะ
ตักแล้วตักให้ดู
อ่า ครับทีนี้จะเอาอันนี้ไปปักได้เลยนะ ครับคลิปหน้าครับผมไปก่อนครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ